สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมทักคนเดิมนะครับผมแล้วก็อยู่กับรายการชีวิตติดหนังมินิกันอีกแล้วนะครับผมเย้ วันนี้เราจะ คือชีวิตติดหนังมินิ <laughs> ชีวิตติดหนังมินินะครับผมเป็นรายการรีวิวหนังที่ จะเป็นการรีวิวภาพรวมของหนังนะทำไมวันนี้คึกจะมา <laughs> จะเป็นการรีวิวภาพรวมของหนังนะครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงมันเป็นแบบไหนมันเป็นช่องแบบไหนเรื่องย่อมันเป็นยังไงกันแน่นะนึกออกไหมครับเป็นหนังเป็นการรีวิวที่ไม่ spoil นะครับผมแล้วก็ รีวิวสั้นๆได้ใจความสั้นๆนะครับผมพูดถ้าทุกคนเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็ลองไปดูได้นะครับผม จะพยายามรีวิวให้แม่งสั้นที่สุดแล้วกันแต่มันก็แล้วแต่เรื่องราวด้วยนะครับว่าเรื่องไหนมันมีอะไรให้พูดหรืออะไรแบบนี้เนอะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหนังติดแงกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็นหนังติดแงกที่เกี่ยวกับพนักงานบริษัทเนอะปะพูดเลยก็ได้ว่าหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Belko Experiment นะครับผมหรือการทดลองของ Belko นะครับผม The Belko Experiment นะครับผมเป็นหนังที่เจมส์วานเป็นคนเขียนแต่ว่า มีผู้กำกับอีกคนนึงมากำกับนะครับผมเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้มันง่ายเหลือเกินครับมันโคตรง่ายเลยเนอะปะคือพนักงานในบริษัทเบลโก้นะครับถูกบังคับให้ฆ่ากันแค่นั้นเลยแค่นี้เลยครับผมมันไม่ได้มีอะไรมากมายเนอะปะหนังเรื่องนี้คืออย่างที่เรารู้เลยว่าจุดประสงค์ของเขาคือให้เราไปดูเพื่อความมันแค่นั้นเลยเนอะปะไปดูเพื่อความมัน แค่นั้นมันไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่มันลึกซึ้งมากมีเนื้อเรื่องที่มันกินใจที่อะไรมากมายนึกออกปะมีเรื่องที่มันหดหู่มากหรืออะไรมากนึกออกมันไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นนึกออกปะมันแค่เป็นเนื้อเรื่องที่มัน เขาเรียกว่ามัน จะเรียกว่ามันคลีเช่ก็คงได้นึกออกปะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนึกออกไหมครับสำหรับหนังอะไรแบบนี้นึกออกปะครับแต่ว่าก็ดูสนุกสนุกได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม โอเคหนังเรื่องนี้เนี่ย ตอนเปิดเรื่องอ่ะค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างโอเคเลยเปิดเรื่องมาแล้ว เห็นทหารเห็นอะไรแบบนี้เหมือนมีการจะปิดตึกหรืออะไรสักอย่างทำให้เราตั้งคำถามว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะหรืออะไรแบบนี้นึกออกปะให้เราเห็นแล้วก็นอกจากเห็นทหารหรืออะไรแบบนี้แล้วยังจะเห็นพวกแบบเห็นตัวละครในตึกอ่ะนึกออกปะให้คือเขาพาเราทัวร์ตึกก่อนเว้ยพาเราทัวร์พนักงานในแผนกต่างๆนึกออกปะว่าเห็นแบบตัวพระเอกตัวนางเอกตัวคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนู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 ้นนึกออกไหมครับเหมือนไปพาทัวร์บริษัทกูเดย์นึกออกปะครับ ก็คือพาทัวร์ไปเรื่อยๆนะครับผมมีการปูตัวร้ายที่ค่อนข้างเร็วนึกออกปะสำหรับเรื่องนี้คือ คุณผมว่าถ้าทุกคนดูไปสักพักก็น่าจะเดาได้ว่าคนไหนแม่งเป็น ตัวร้ายนึกออกปะคนไหนเป็นตัวร้ายเป็นตัวปูเป็นตัวชงเป็นตัวตบไม่ใช่นั่นตลกแล้วไอ้บ้า
What
เออนึกว่าเป็นตัวร้าย แล้วก็พระเอก ก็รู้เลยพระเอกก็คือพระเอกนึกออกปะมันไม่ได้เป็นพระเอกที่แบบคือพระเอกเลยอะนึกว่านิสัยก็พระเอกเลยแบบเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนไอสัตว์นึกออกปะแบบนี้เลยทุกคนแบบพระเอกจ๋าเลยอะนึกออกปะเป็นพระเอกแบบพระเอกพระเอกเลยนึกออกปะครับ แล้วก็หนังเรื่องนี้มันพูดตรงว่าแม่งพล็อตเรื่องอะไรพวกนี้มัน น่าเป็นมังงะเหมือนกันมันน่าเป็นมังงะเหมือนกันนะคือผมเคยอ่านมังงะอยู่เรื่องนึงคือเรื่องที่มีชื่อว่า เกมพระเจ้ามั้งหรือสักอย่างเกมพระเจ้าที่มันเป็นตุ๊กตาโดรุมะนึกออกปะ ผมอ่านจบแล้วนะเว้ยมันมี2ภาคแล้วผมรู้สึกว่าผมอ่านจบด้วยมันมี2ภาคอ่ะ มันมีความคล้ายแบบนั้นอยู่เหมือนกันนึกออกปะมีการแบบเล่นเกมหรืออะไรเนี้ยมีการอะไรแบบนี้นึกออกปะแต่ว่าเรื่องนั้นมันเป็นการเล่นเกมไงไอเกมพระเจ้าหรืออะไรนึกออกปะครับแต่ว่าในเรื่องนี้คือให้ฆ่ากันเองนึกออกปะ ให้ฆ่ากันเอง ก็น่าสนใจดีนึกออกปะ จะเรียกว่าน่าสนใจคือน่าสนใจนี่หมายถึงไอ้เรื่องนั้นนะไอ้เกมพระเจ้านะแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ ไม่ได้คือมันไม่ได้เป็นหนังที่ชวนให้เราคิดมากมายหรืออะไรมากมายนึกออกปะก็คือดูเอาสนุกเอามันเฉยๆเลยนึกออกปะครับ แต่ผมเข้าใจตัวจุดประสงค์ของผู้กำกับของคนเขียนหรืออะไรแบบนี้ว่ามันแบบเขาต้องการแบบมาสนุกอ่ะนึกออกปะ มาขายความโหดความอะไรแบบนี้นึกออกปะซึ่งก็เข้าใจเขาแต่ผมก็ไม่ได้เกลียดนะว่าแบบไอ้เชี่ยหนังแบบนี้มันแบบแย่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 นึกออกปะ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นผมก็รู้สึกโอเคกับมันนึกออกปะผมก็ชอบนะที่มันแบบได้เห็นโหดๆดูแบบอะไรที่แบบไม่ต้องเครียดมากนึกออกปะ ไม่ต้องเครียดมากไม่ต้องมีเนื้อเรื่องที่แม่งแบบโอ้โหลึกซึ้งแบบโหดหดหู่มากหรืออะไรมากนึกออกปะแล้วเราจะได้เห็นตัวละคร ในเรื่องนี้ในฐานะที่ต่างกันบางคนเป็น CEO เป็นเจ้าของแผนกเป็นแบบเป็นแม่บ้านหรืออะไรแบบนี้แล้วมันจะมีการคือถ้าเขาจะเล่าไปเป็นการแบบเหยียดชนชั้นหรืออะไรก็ได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่ไงนึกออกปะครับ มันแค่ เอามันแค่นั้นเลยเอามันนะนึกออกปะเอามันปะเอามันไหมเอามันปะล่ะ
Wait a minute. Who are you?
<laughs> แค่นั้นเลยครับสำหรับเรื่องนี้นึกออกปะถ้าใครชอบหนังที่แบบโหอยากดูหนังที่แม่งแบบโหฉากฆ่าสะใจมีแบบเห็นเลือดเห็นสมองเห็นฉากอะไรแบบเนี้ยเรื่องนี้ได้นึกออกปะเรื่องนี้ได้เรื่องนี้โอเคสำหรับคุณนึกออกปะครับ แต่ถ้าคุณแบบมองหาความซีเรียสจริงใจที่จริงจังและในเรื่องที่มันระดับแบบ The Mist ห<laughs> รืออะไรแบบนั้นผมว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณผิดหวังได้แต่ว่าก็ลองไปดูก่อนก็ได้เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันตื่นเต้นอยู่พอสมควรเนอะมันสนุกอยู่พอสมควรเลยแหละเนอะปะอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้แม่ง มีตลกด้วยมีการติดตลกเป็นตลกแบบ black comedy นิดหน่อยเนอะปะค่อนข้างธรรมชาติเลยตลก อาจจะไม่ได้ตลกขำก๊ากแต่ว่าก็ทำให้เราแบบ <laughs> บ้างเนอะปะมันไม่ได้เป็นตลกระดับแบบไอ้เชี่ยตลกแบบโหบริษัทฮา <laughs> ไม่ใช่ฮาระดับแบบนั้นเนอะปะแล้วมันไม่ได้เป็นตลกแบบนั้นด้วยมันเป็นตลกแบบสถานการณ์หรืออะไรแบบนี้เนอะปะครับมันเป็นตลกแบบถ้าเรายิ้มมุมปากแบบนิดนึงเนอะปะไม่ได้มากมายอะไรเนอะปะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือเรื่องของ ฉากฆ่าเนอะฉากฆ่าฉากการตายมันจะแบบเห็นชัดๆเลยว่าแบบอ๋อไอ้เชี่ยแบบเห็นชัดๆเลยนะว่าโอ้หัวระเบิดโดนยิงหรืออะไรแบบเนี้ยนึกออกปะโดนอะไรแบบเนี้ยนึกออกมันมีเลี่ยงบ้างนะมันมีการเลี่ยงการสับหรืออะไรนึกออกปะแต่ว่าผมมองว่าอันนั้นมันไม่ได้เป็นการเลี่ยงมันเป็นการลดต้นทุน <laughs> นึกออกปะก็แค่สับให้เห็นแบบเป็นเงาแล้วก็ฉีดน้ำแดงเข้าผนังอะนึกออกปะครับมันเป็นการเลี่ยงต้นทุนอะนึกออกปะ มัน ก็ดีเหมือนกันครับเป็นการคือต้นทุนเรื่องนี้อาจจะไม่ได้หนามากนึกออกปะ แต่อย่างน้อยเขาก็ให้เราเห็นเลือดเป็นเลือดเห็นความโหดแบบได้ใจแบบสะใจเห็นความบ้าแบบบ้าๆเลยนึกออกปะ อย่างน้อยเขาก็ให้เราเห็นเยอะอยู่พอสมควรนึกออกปะครับมันไม่ใช่เป็นหนังที่เป็น production แบบเกรดบีมากอะไรมากแต่ผมมองว่ามันถ่ายสวยมันถ่ายโอเคมันไม่ได้แย่เลยนะเว้ยมันไม่ได้แย่เลยหนังเรื่องนี้ถ่ายก็สวยอยู่พอสมควรนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่มัน แย่มากมายเลยนึกออกไหมครับตัวละครก็แบบ คือมันเป็นเรื่องปกติของ หนังเรื่องนี้ที่มันแบบต้องมีการเห็นตัวละครที่แบบเผยธาตุแท้ออกมานึกออกปะมันเป็นเรื่องปกติแล้วนึกออกปะครับตัวละครแบบเริ่มเถียงกันเรื่องของความเป็นมนุษยชนหรืออะไรแบบนี้นึกออกว่าเรื่องของการฆ่าคนหรืออะไรแบบนี้แล้วตัวร้ายจะเป็นตัวละครที่แบบ กูฆ่าได้กูทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดได้นึกออกปะแต่พระเอกมันจะเป็นพวกแบบคือพระเอกเรื่องนี้มันเป็นคนดีมากนึกออกปะมันเป็นคนดีคนดีเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นคนดีจ๋าถึงขนาดแบบกูจะยกโทษให้ทุกคนที่ทำกับกูนึกออกปะมันก็มีการฆ่าบ้างแต่ว่ามันก็ยังเป็นคนดีจนจบจนสุดท้ายอยู่ดีนึกออกปะครับ ตัวละครเรื่องนี้มันมีการเดินทางอยู่พอสมควรนะมันมีการเปลี่ยนแปลงบางตัวละครนะเพราะเรื่องนี้มันคือมันเป็นพนักงานบริษัทมันมีคนเยอะอยู่แล้วนึกออกปะครับเพราะงั้นมันไม่สามารถที่จะให้ทุกตัวละครไม่มีการเติบโตเดินทางหรืออะไรนึกออกปะมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่า มันจะมีตัวละครสำคัญบางตัวที่มันแบบมีการเดินทางมีหักเหมีแบบเติบโตมีอะไรแบบนี้นึกออกว่ามี เผยธาตุแท้ตัวเองออกมานึกออกปะครับ เป็นปกติของหนังแบบนี้จริงๆนะครับผมที่มันจะมีอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะ ตัวละครก็โอเคนะแต่ว่าคือผมคือจะเรียกว่าไม่ชอบก็คงไม่ผิดนักนึกออกปะแต่ผมรู้สึกว่าไม่โอเค กับตัวเอกตัวเอกที่เป็นผู้ชายนึกออกปะเพราะว่าผมรู้สึกว่า คือตัวเอกคือถ้าเขาเซตตัวเอกที่มันเป็นแบบนี้ที่มันเป็นคนดีหรืออะไรแบบนี้มันจะทำให้ตัวละครคือเขาเรียกว่ามันจะทำให้คนดูอะไม่สะใจนึกออกปะเพราะว่าคือคุณลองคิดสภาพถ้าพระเอกเป็นคนที่แบบคนบ้าๆหน่อยที่แม่งแบบฆ่าคนก็ได้กูไม่แคร์หรืออะไรมันก็น่าจะมันกว่านี้นึกออกปะแต่ว่า คือถ้าพระเอกมันเป็นโจรหรืออะไรแบบนี้นึกออกปะ มันจะแบบคนมันจะแบบไปอีกทางหนึ่งเลยนึกออกปะมันจะแบบโอ้มีการฆ่ากันแบบดูเดือดสะใจพระเอกจะได้เห็นพระเอกแบบ ตามล้างแค้นหรืออะไรแบบนี้นึกออกปะมันก็เป็นทางเรื่องอีกทางเรื่องนึงที่น่าจะไปทางนั้นดีแต่ว่าเรื่องนี้เขาเล่าไปในทางที่พระเอกพยายามหาทางช่วยคนหรืออะไรมันเป็นไม่ใช่เรื่องผิดแหละนึกออกปะมันเป็นทางเลือกของผู้กำกับเองว่าแบบอยากให้ตัวเอก มันเป็นแบบไหนนึกออกไหมครับแต่พระเอกมันก็ไม่ได้แบบเป็นคนดีไปตลอดทั้งเรื่องนึกออกตอนสุดท้ายมันก็มีการแก้แค้นหรืออะไรแค่ก็กันบ้างนึกออกไหมมันไม่ได้เป็นคนดีถึงขนาดแบบไอ้เหี้ยกูไม่อยากฆ่ากูไม่อยากฆ่ามันก็ฆ่าได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วกว่ามึงจะเปลี่ยนมันก็ท้ายเรื่องเลยนึกออกปะมันก็ท้ายเรื่องอยู่ดีนึกออกปะครับมันก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยมันอะไรวะเนี่ย <laughs> นึกออกปะนิดหน่อยนะครับไม่ได้แย่มากนึกออกปะ ผมชอบตอนจบของเรื่องนี้เหมือนกันนะคือพระเอกมันฉลาดดีในการแก้ปัญหาตอนจบนะเดี๋ยวคือลองไปดูเอาเองแล้วกันว่าผมหมายถึงอะไรผมจะไม่ spoil นะครับในมินิเนี่ยนะไม่มีการ spoil ทั้งสิ้นนะครับผมคือมันมีการตัดสินใจที่มันค่อนข้างฉลาดดีนึกออกปะ คือตัวพระเอกมันเหมือนมาเปลี่ยนตอนจบอะนึกออกมาเปลี่ยนตอนจบซึ่งหนังบางเรื่องมันแบบพระเอกแม่งเปลี่ยนกลางเรื่องแล้วก็แบบเท่แล้วแบบสะใจไปเลยนึกออกปะ แต่ว่าเรื่องนี้มันมาเปลี่ยน <laughs> ตอนจบก็โอเคไม่ได้แย่มากนึกออกปะแต่มันช้าไปหน่อยไงมันช้าช้าเลยไอ้เหี้ยจนจบแล้วกูยังไม่ได้เห็นความสะใจความเก่งของพระเอกเลยเรื่องนี้พระเอกมันมีความแบบเป็นคนแบบ โชคดีด้วยนึกออกปะโชคดีเลยเหี้ยๆเลยอะนึกออกปะโคตรโชคดีอะนึกออกปะครับ มาพูดถึงการถ่ายมันดีกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะคือ location ของตึกทำงานอะมันเป็นเหมือนตึกกลางทุ่งหรืออะไรแบบนี้นึกออกปะซึ่งผมมองว่ามันน่าจะเป็น CG นะมันน่าจะเป็น CG แหละ ไอในอาคารหรืออะไรแบบนี้มันน่าจะมีการเซตขึ้นมาในสตูหรืออะไรก็ตามแต่ผมมองว่ามันไม่ได้แย่เลยนะเว้ยมันไม่แย่เลยเฮียมันไม่ได้แย่เลยสำหรับผมอะหนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีความเซตฉากเหี้ยๆหรืออะไรแบบนั้นเลยนึกออกปะมันโอเคอยู่พอสมควรเลยแหละนึกออกปะแต่ถ่ายก็สวยถ่ายไม่ได้แย่เลยเว้ยถ่ายไม่ได้แย่เลย ฉากแบบ practical effect ที่มันแบบเห็นเลือดเห็นอะไรแบบเนี้ยก็โอเคนึกออกปะ มันไม่ใช่หนังบีนะเว้ยสำหรับผมเรื่องนี้มันมีเงิน <laughs> เขาเรียกว่ามันอยู่ในกระแสอยู่พอสมควรนะแล้วมันก็ มีทุนที่ค่อนข้างจะสูงแหละผมว่านะอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่าก็อยู่ ในเกณฑ์ที่มันสูงอยู่ดีนึกออกปะครับเพราะว่าคือถ้าเขาทำถ้าเขาแบบถ่ายสวยได้ขนาดนี้ แล้วทำให้มันแบบ เขาเรียกว่า มีฉากแบบฉากเห็น practical effect เยอะแยะขนาดนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นหนังทุนต่ำอะไรมากแหละนึกออกปะแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือตัวพระเอกนึกออกปะมันเป็นคนดีคนดีเกินอ่ะเป็นคนดีเกินเราจะรู้สึกแบบทำไมมันคนดีขนาดนี้วะนึกออกปะคนดีไม่ใช่ผิดนะเว้ยแต่ว่า คือถ้าเป็นหนังอะไรพวกเนี้ยถ้าตัวเอกมันชั่วนิดนึงอ่ะมันจะสะใจเรามากขึ้นนึกออกปะครับก็มีแค่นี้แหละ โอเคสำหรับวันนี้นะครับThe Belko Experiment ผมขอให้ที่ 7 คะแนนแล้วกันนะครับผมเย้ เป็นหนังที่ไม่ได้แย่มากนะครับแล้วก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมแต่ว่าเป็นหนังที่ไปดูเอาสนุกได้เนอะไปดูเอาฉากโหดๆหรืออะไรแบบนี้เนอะปะสิ่งที่ผมให้7เพราะว่ามันมีเรื่องของการถ่ายด้วยแหละเพราะมันไม่ได้ถ่ายแย่เลยเนอะปะมันไม่ได้ถ่ายแย่ ไปซะทีเดียวเลยเนอะครับมันไม่แย่เลย มันโอเคอยู่พอสมควรแหละเนอะปะ ตัวละคร บางตัวอาจจะตายเร็วไปบ้างหรืออะไรไปบ้างแต่ว่าก็โอเคไม่ได้แย่ ถึงขนาดแบบไอ้เชี่ยตัวละครไร้สาระ เขาเรียกตัดสินใจไร้สาระทำตัวไร้สาระอะไรมากเนอะมันก็โอเคแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีถึงขนาดแบบโอ้โหเรื่องนี้แม่ง The Mist แม่งแบบโอ้ยเชี่ยดีมากๆเลยและมากๆเนอะครับมันไม่ได้ขนาดนั้น โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจแน่ๆกดติดตามไว้นะครับผม สวัสดีครับ